สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำ Nissan Cefiro A สามสาม นะคะ คันนี้นะคะทุกท่าน สีดำล้วนนะคะ สีสันสวยงามตามรูปเลยนะคะทุกท่าน ราคาเพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สอง นะคะทุกท่าน ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เครื่องเกียร์โอเคเลยค่ะ ใช้งานได้นะคะ รูปทรงก็สวยงาม สีสันก็ยังเงาวิ้งแวบนะคะ ภายในสวยๆกว้างๆนะคะ เกียร์ออโต้เข้าง่ายๆได้ทุกเกียร์นะคะทุกท่าน ขับขี่ง่ายด้วยนะคะ สมรรถนะก็โอเคนะคะทุกท่านดีเยี่ยมนะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ ท่านใดมองหาไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ก็โอเคนะคะทุกท่าน ราคาก็ไม่แรงนะคะ เพียง สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถยนต์ไม่มีปัญหานะคะ ขับขี่ได้ปกตินะคะ เครื่องเกียร์โอเคเลยค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ ดีทุกอย่างเลยนะคะทุกท่านภาษีพรบขาดนะคะทุกท่านขาดปี หกหนึ่ง นะคะ ตอนนี้ยังต่อได้อยู่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กับผู้ขายโดยตรงนะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน สามารถนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนได้เลยนะคะ รถติดแก๊สมานะคะ ตามรูปเลยนะคะ ดูรถได้ที่บ้านเอื้ออาทรคลองเจ็ดธัญบุรีรังสิตนครนายกนะคะทุกท่านเบอร์ติดต่ออยู่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ แอดมินแนะนำให้คุยรายละเอียดแล้ว ถ้าถูกใจเดินทางไปดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มีเล่มทะเบียนครบด้วยนะคะ ทุกท่าน เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ ติดเพียงภาษีขาดปี หกหนึ่ง เท่านั้นนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจและรับได้นะคะ สามารถ ไปดูรถไปทดลองขับกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ